สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมเจ้าโลกกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูศึกชิงชัยกิลด์นะครับผมของกิลด์เรานะครับผมผ่านรอบนี้ไปได้เนี่ยก็จะเข้ารอบ8ทีมแล้วนะครับผมนะซึ่งกิลด์เราก็ เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เข้าชิงรอบ8ทีมนะครับผมด้วยความผิดพลาดนะครับผมบางคนอาจจะไม่ได้ตีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยทำให้เราพลาดไปนะครับผมแต่ มารอบนี้เนี่ยผมกับหัวหน้ากิลด์เนี่ยได้คุยกันนะครับผมว่า น่าจะเข้าได้นะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยก็อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชิงชัยกิลด์นะครับผมซึ่งผมเองอ่ะก็อยากทำอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวคอนเทนต์ชิงชัยกิลด์นะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักทีนะครับผมมาวันนี้จะได้เข้ารอบ8ทีมก็ ขอทำสักหน่อยแล้วกันนะครับ
Okay.
พาไปดูในกิลด์เรากันก่อนนะครับผมก็กิลด์วิลเลียนนะครับผมก็กิลด์เลเวล10นะครับผมนะหัวหน้าก็จะเป็นคนนี้ครับผมเอเวอรีนนะ โอเคคนเพชรนะครับผมนะซึ่งกิลด์เราเนี่ยก็พลังค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมอันนี้คุณบีนะแต่ว่าคุณบีเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีโซโฮนะครับผมอันดับ1ของเซิร์ฟเรานะครับผมโซโฮนะแล้วก็5พยัคฆ์ถอยครับผมบอสของผมนะครับผมมอร์มิ่งนะครับ ก็ กิลด์เราเนี่ยก็รวม top ไว้เยอะอยู่พอสมควรนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากิลด์อื่นเนี่ยเขาก็รวมตัว top เหมือนกันนะครับผมอย่างพวก กิลด์หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมนะคู่รักคู่แค้นนะครับผม โอเคมาดูกันที่อันดับของกิลด์เรานะครับผมอันดับวัสดุของกิลด์เราเนี่ยอยู่ที่อันดับ5นะครับผมนี่นะครับผมนะรอบนี้เนี่ยเราได้เจอกับกิลด์ The Warrior ครับผมพลัง194ล้านนะครับผมก็กิลด์เราเนี่ยพลังรวมตอนนี้912ล้านนะครับผมก็น่าจะเข้าได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ประมาทไม่ได้นะอันนี้พูดจริงๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าเพื่อให้มันดูดีดูอะไรนะผมมันประมาทไม่ได้จริงๆนะครับผมนะก็ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 แล้วนะครับผมได้มาตีเช้าคนอื่นเลยนะเพราะว่า ผมติดทำงานนะผมเพิ่งจะได้มาอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวพามาดูทีมเรานะผมทีมเราเนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นหน้าทีมหลักนะครับผมซึ่งก็จะมีปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับผมก็ทีม1ทีม2เนี่ยก็จะสลับตัวกันใช้นะครับผมนะ
Okay.
เพราะว่าเอาให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมทีมหลักของผมเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมคิงอะตอมิกแล้วก็อัศวินจักรกลเนี่ยจะเป็นตัวแบกนะครับผมนะทีมนี้ก็จะใช้ตีพวกทีม1ทีม2ของตัว
Okay.
top ๆเลยนะครับผม ทีมนี้ก็จะมีกระบองเหล็กนะครับผมที่จะแบกนะแล้วก็น้องทัศน์นะครับผมแล้วก็มีเจนอสนะที่เคยปั้นไปนะครับผมทีม3เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวที่ปั้นสักตัวเลยนะครับผมนะยังไม่ได้ปั้นสักตัวเลยนะครับผมยกเว้นฟินิกแมนนะแต่ก็มียกของออกมาบ้างนะครับผมตรวจเข้าสนามไปเลยนะผมนะ มาโอ้เขาตีกันไปหมดแล้วอ่ะ โอ้โหไปยันนู่นเลยผมมาตีช้าจัดนะครับผมนะ ก็แบบแผนทีมของเราเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะให้คนที่พลังเยอะๆเนี่ยมาคุมแถวๆกลางนะครับผมแล้วก็จะให้ พี่โซโฮเนี่ยอยู่เป็นศูนย์ใหญ่กิวนะครับผมนะแต่ฝั่งเขาเนี่ยยังไม่ได้ตีฝั่งเราเลยนะ น่าจะมารอตีช่วงค่ำหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะกิวเราเนี่ยไถไปหมดเลยนะครับผมนะไถไปหมดเลยคุณเพชรโอ้โหจัด3ป้อมเลยว่ะ โอเค มาก็เหลือแต่ศูนย์ใหญ่กิวนะครับผมให้เราตีนะครับเอาเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมนะผมขอทำคะแนนให้เพื่อนๆก่อนนะครับผมนะยังไม่ได้ทำคะแนนให้ใครเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าทีมกันนะครับผมว่าตัวไหนพลังเยอะสุดนะจะเป็นทีมกลางของเขานะที่พลังเยอะสุดนะครับผมรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นทีมฝั่งขวานะครับผมแล้วก็จะเป็นทีมฝั่งซ้ายนะซึ่งผมก็จะเอาทีม1เนี่ยตีทีมกลางนะครับผมแล้วก็ทีม2เนี่ยตีทีมขวาแล้วก็ทีมสุดท้ายเนี่ยตีทีมแรกนะครับผม
Okay.
ผมก็ยังเหลือครบ6ไม้เลยนะครับผมแต่ไปเริ่มคู่แรกกันเลยผมนะทีม1จัดไปเลยครับผมทีม1ผมเนี่ยพลัง27ล้านนะครับโอเคเข้ามาในเกมครับผมนะก็ฝั่งเขาเนี่ยก็จะมี buff พวก buff ไม่ย่อท้อ buff อะไรด้วยนะครับผม มาตอมิกผมฟาดไปแล้วครับจังหวะนี้23ล้านนะผมเปิดไปนะใส่ตัวฝั่งของเขานะครับผมและตอมิกของเขาฟาดกลับมาครับ8ล้านนะผมไม่ค่อยเข้านะครับผมมาโซนิกของผมเปิดไปก่อนครับผม6ล้าน9นะครับจังหวะนี้คิงมาต่อนะครับผมนะแล้วก็ไล่ ulti กันไปเรื่อยๆนะครับผมนะใส่ตัวฝั่งเขาโซนิกของเขาเนี่ยครับติดไม่ย่อท้อนะครับผมนะเป็น buff พิเศษนะครับผมของฝั่งที่ป้องกันนะครับผมนะแต่ก็ผมก็น่าจะชนะได้ไม่ยากนะผมด้วยพลังที่มันค่อนข้างต่างกันนะครับผม มาอะตอมิกผมฟาดไปครับจังหวะนี้24ล้านนะผมใส่ฝั่งของเขานะครับผมน่าจะมีพวก buff ต้านทานด้วยแหละนะครับผมนะที่คิดออกนะน่าจะมีพวก buff ต้านทาน buff ไม่ย่อท้อด้วยนะครับผม โอเคคิงเปิด ulti มานะครับผมจังหวะนี้นะแล้วก็ต่อไปเขาจะเป็นตัวอะตอมิกของผมนะครับผมจะไล่ฟาดไปครับจังหวะนี้ฟาดไปเท่าไหร่110ล้านนะผม112ล้านนะผมก็ร่วงไป2ตัวแล้วแล้วก็ติดโล่นะครับผมนะสำหรับตัวโบลอสนะครับผมอะตอมิกของเขาฟาดมาครับผมจังหวะนี้20ล้านนะผมไม่ค่อยเข้านะครับผมนะด้วยความห่างของพลังนะครับผม โอเคโบลอนเขายิงมา49ล้านนะผมอันนี้เข้านะเกลวินผมแตกแล้วครับผม บอกแล้วครับผมว่า ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับผมนะถึงพลังจะ ต่างกันขนาดไหนนะครับผมนะมันประมาทไม่ได้จริงๆนะเรื่อง ทีมเรื่องกิลเนี่ยนะครับผมมันเป็นเกมแนวกลยุทธ์นะครับผมถ้าเรากลยุทธ์เราไม่ดีเท่าเขาเราก็อาจจะแพ้ได้นะครับผม มาตอมิกผมฟาดไปครับผมฝั่งเขาเนี่ยเหลือด้วงตัวเดียวแล้วนะครับผมอัศวินจักรกลของผมไล่ไปต่อครับ7ล้าน3นะครับผมเอาแล้วจบเกมไปเลยครับจังหวะนี้อัศวินจักรกลปิดเกมไปนะแล้วก็มีเกลวินของผมนะครับผมแตกไปตัวหนึ่งนะครับตีทีม3มันก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวจะใช้ทีม ที่2นะครับผมตีนะครับผมพลัง18ล้านนะเข้าสู่สนามรบนะครับผม จังหวะนี้น้องทัศน์ของผมเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะครับผมแล้วก็จะเป็นยุงนะตามต่อนะครับผมซึ่งตัวยุงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะครับผมเอาไว้ตีบอสเฉยๆนะแต่ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคกระบองเหล็กผมตีไปแบบ7ล้าน9แล้วก็อะตอมิกครับผมฟาดมานะตัวอะตอมิกเนี่ยผมใส่มาเพื่อให้มันติดผลกระหน่ำได้นะครับผมติดผลบทขยี้ได้นะครับผมสำหรับตัว SSR นะ คือมีบทขยี้ไว้ในทีมเนี่ยก็ไม่แย่นะครับผมโอเคฝั่งเขาในส่วนจะมาทีมนี้เนี่ยจะค่อนข้างยากเลยนะสำหรับผมนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยจะเป็นคอปู่บอมนะแล้วไม่มีตัวอะไรบูทเลือดเลยผมสำหรับทีมนี้ของผมนะอาจจะแพ้ได้นะผมอันนี้พูดจริงๆนะอาจจะแพ้ได้นะครับผมแล้วก็คอของเขาเนี่ยได้เปรียบด้วยนะครับมี buff ไม่ย่อท้ออีก buff ต้านทานอีกนะผม buff damage อีกเยอะนะครับผมเจนอตผมเนี่ยยิงมา4ล้านนะครับผมแล้วปู่บอมจกหน้าไปครับผม190,000 390,000นะครับผมตอนมีของเขาฟาดมาต่อครับจังหวะนี้นะฝั่งเขาเนี่ยตัว damage ที่แปลกๆก็น่าจะเป็นตัววัคซีนแมนนะครับผมนะทำ damage ผมเข้าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมาถึง turn ที่2นะครับผมนะตัวทัศมากิของผมเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะผม7ล้าน6นะครับส่งใส่ตัวของเขานะครับผมแล้วก็ล่วงไป2ตัวแล้วนะครับผมอะตอมิกเนี่ยใกล้แตกแล้วนะครับผมมาตีใส่วัคซีนแมนต่อครับสำหรับตัวกระบองเหล็กของผมนะครับ มาจังหวะนี้อะตอมิกของเขาฟาดกลับมาผมก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะยุงตีไปครับจังหวะนี้ใส่อะตอมิกเรียบร้อยผมนะตัว damage อีกตัวหนึ่งเขาล่วงไปแล้วครับ มาสวิงจากกลไล่มาต่อครับผมจากรูนนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัววัคซีนแมนหรือเปล่านะครับผมของเขานะจะได้ตีก่อนนี่แหละนะครับผมงานหนักของผมนะครับผมวัคซีนแมนเนี่ยนี่ไงโอ้โหเกือบแตกหมดครับผมฝั่งผมนะ แล้วก็กระบองเหล็กของผมไล่ฟาดไป6ล้านนะผมจังหวะนี้ยุงไล่ตามมาต่อครับฝั่งผมในทีมนี้อาจจะแตกอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะผมสำหรับตัวละครนะครับผมเพราะว่า ไม่มีอะไรที่ป้องกัน buff สนามพลังได้เลยนะครับผมมาเจนอตเตะไปครับผมใส่ตัววัคซีนแมนนะแล้วก็ยุงไล่ตามไปต่อครับจังหวะนี้โปรบอมจกตาไปครับผม 7,600 นะทีมนี้ทำ damage ได้น้อยมากนะครับผมนะคือมันต่างกับตัวทีมหลักเลยนะผมเพราะว่าไม่มีบทขยี้ของตัวอะตอมิกนะครับผมมาน้องทัดเปิดไปอีกรอบนึงครับผมจังหวะนี้2ล้าน5ครับผม กระบองเหล็กฟาดไปแล้วจังหวะนี้ติดไม่ย่อท้ออีกแล้วว่ะ โอ้โหอะไรวะมอดยกไม่ย่อท้ออะไรเยอะขนาดนั้นวะเนี่ยทีมป้องกันเนี่ยจะได้เปรียบมากครับผมด้วยผล buff ผลอะไรพวกนี้นะแล้วอะตอมิกผมเนี่ยฟาดไปครับผมนะมาจังหวะนี้จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับสำหรับตัววัคซีนแมนน่าจะวัคซีนแมนเนี่ยน่าจะเอาทีมผมลงได้หลายตัวอยู่นะครับผมวัคซีนแมนตัวเดียวนะเอาแตกไปเลยครับโดนสนามพลังครับผมจบไปนะครับผมสำหรับตัวเกมที่2นะครับผมนะผมก็ได้รับชัยชนะมาแต่ก็ เสียเลือดไปเยอะอยู่พอสมควรนะผมอาจจะต้อง ใช้ตัวฮิวเลือดนะครับผม มากันที่ทีมที่3นะครับผมทีมที่3ซึ่งผมก็ไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแยะนะครับผมนะพลัง11ล้านนะครับผม ทีมนี้เนี่ยมีน่าลุ้นอยู่นะครับผมนะว่าจะชนะได้ยังไงนะครับผมนะเพราะในตัวพวกนี้ผมไม่ได้ใส่ของอะไรเลยสักตัวนะผมยกเว้นตัวฟินิกแมนนะครับผมแต่เกโรผมตีไปแล้วครับผม10 1,800,000นะครับผมมาฝั่งเขาซอมบี้แมนนะผมยิงมานะแล้วก็คิงตามมาต่อผมตัดลูกไฟด้วยนะครับผมจะเอาลูกไฟที่ไหนใช้ไปเนี่ยมาจังหวะนี้ถึง turn ของกาโร่ของผมนะครับผมไล่เคาะไปนะครับผม2ตัวนะแล้วก็ลิงเตะไปแล้วครับจังหวะนี้2,100,000ครับผมฝั่งเขาเนี่ยก็เลือดลดเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็มีตัว buff ไม่ย่อท้อนะครับผมจีนัทฮิวมาอีกครับจังหวะนี้เมื่อสกาตีไปนะครับผมแล้วก็คิงนะครับผมได้แต่ตีธรรมดานะครับผมเพราะว่าโดนเขาตัดลูกไฟไปก่อนนะครับผมคิงเราช้ากว่านั่นเองนะครับผม นี่อัศวินจักรกลของผมมาออกลงครับผมตัวใหม่ลูกพ่อโอ้โห250,000ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะแล้วก็ไล่ไปครับผม900,000นะครับผมจากตัวกลยุทธ์หรือเปล่านะครับผมมากันต่อนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยเป็นคิงนะครับผมไล่กันมานะครับแล้วก็กาโลงผมเนี่ยไล่เคาะหัวไปนะ มาผมเข้าสู่ใกล้ turn ที่3แล้วนะผมตอนนี้นะก็ฝั่งเขาในร่วงไป1ตัวนะผมเป็นคิงนะครับโอเคเกมนี้ก็น่าจะชนะได้นะผมเท่าที่ผมดูจากรูปเกมนะเอา ดักชายร่วงไปอีกตัวนะครับผมโดนอะไรโดนเขาไหม้เหรอนะครับผม มากาโร่ก็ไล่เคาะหัวไปเรื่อยๆนะครับผมนะทีมนี้ก็จะมีกาโร่เนี่ยแบกอยู่พอสมควรนะครับผมกับเกียโรนะที่พอทำ damage ได้นะครับผมเอาพูลี bug ไปแล้วครับลอยไปแล้วครับผมจังหวะนี้ แล้วก็เกียโรเปิดมาครับผมจังหวะนี้820,000นะครับผมเอาพูลีมันยังไม่ลงมาเลยว่ะอะไรปะจังหวะนี้จะเป็นเอาเจนัทของเขาเรียบร้อยไปแล้วครับผมร่วงไปแล้วนะต่อไปเนี่ยก็จะเหลือตัวบิ๊กคิงตัวเดียวแล้วนะผมฝั่งสำหรับทีมเขานะครับผม มากาโร่ไล่ตีไปครับผมจังหวะนี้750,000นะครับผมใส่2เป้าหมายนะ ก็เกมนี้ขอข้ามเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็น่าจะชนะได้โอเคไม่ต้องข้ามนะครับผมชนะแล้วนะครับผมนะเป็นฟินิกแมนปิดงานไปนะครับเดี๋ยวผมขอ เก็บรอบให้ครบก่อนนะผมทำแต้มนะ โอเค ตอนนี้ก็เก็บรอบครบแล้วนะผมสำหรับ6รอบนะครับผมที่ผมตีได้นะ ผมคิดว่าผมคงไม่ซื้อรอบเพิ่มนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ารอบนี้คือน่าจะชนะได้ไม่ค่อยยากนะครับผมนะฝั่งเขาก็ยังไม่ได้ตีนะผมแต่ว่า ก็น่าจะเจาะฝั่งเราไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะผมสำหรับเท่าที่ดูตัวละครนะนี่ผมก็ได้อยู่แถวกลางด้วยนะครับผมเพราะว่าผมได้คุยกับเพชรนะว่า ทีมผมเนี่ยค่อนข้างจะรับ damage ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมแต่เรื่องทางด้านการโจมตีเนี่ยผมโจมตีได้แน่นอนนะผมทีมรุกเนี่ยผมเนี่ยคือได้แน่นอนนะผมแต่ทีมรับผมเนี่ย จะรับไม่ค่อยไหวนะครับผมก็เลยจะยืนกลางนะกับพี่กับคุณบีนะครับผมแล้วก็ เอ็ดเวิร์ดนะครับผม ไว้เดี๋ยวรอตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับผมว่าเราจะได้เข้ารอบ8ทีมหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับการตีกิลในวันนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับผมก็ตอนนี้ศึกชิงชัยกิลด์ของเราเนี่ยจบไปแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราเข้ารอบหรือเปล่านะครับผมรอบ8ทีมนะที่เราได้ตีกิลด์กันไปเมื่อเช้านี้นะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะเราก็ชนะไปนะครับผมสำหรับ การเจอกับกิลด์ The Warrior นะครับผมเรามาดูผลกันหน่อยนะครับฝั่งเราเนี่ยตีได้ทั้งหมดเนี่ย 94,000 แต้มนะครับผมนะที่สะสมอันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็ฝั่งเขาเนี่ยตีมาเป็น155 แต้มนะครับผมเหมือนฝั่งเขาเนี่ยจะไม่ได้ตีด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยผมเข้ามาดูอยู่นะผมเหมือนเขาไม่ได้ตีนะครับผมเขาตีนิดเดียวเองนะครับผม มันจะว่าเขายอมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่อาจจะรู้กับเขาได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับผมนะขอกดรับรางวัลนิดนึงนะครับผมขอเป็นกรอบแล้วกันนะครับผม โอ้โหการ์ดอัพดาวโอเคดีอยู่ครับดีอยู่อันนี้ดีนะอันนี้ดีไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามีการ์ดอัพดาวผมไม่เคยเลื่อนดูเลยนะครับผมได้อีกอันหนึ่งนะไปครับผม โอ้ได้ไอ้นี่ว่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมนะไม่เป็นไรโอเคเราก็ได้เข้ารอบ8ทีมนะผมนะก็น่าจะเป็นรอบนี้นะที่ได้เข้า8ทีมนะผมถ้าดูจากตรงขอบล่างเนี่ยจะเป็น top 8เข้ารอบศึกดวลนะครับผมเราก็ชนะนะครับผมแล้วก็ แต้มวัสดุของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับ4นะครับผมนะกิลเราอยู่อันดับ4นะครับตรงนี้นะครับผมนี่ เอาไปไหนเนี่ยนี่นะครับผมแต้มรวมไว้เป็น 570,000นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมตอนต่อไปนะครับผมว่ากิลเราเนี่ยจะได้เข้าไปถึงรอบไหนจะได้รองแชมป์จะได้แชมป์หรือเปล่าหรือว่าจะได้แค่เข้ารอบนะครับผมนะก็เราก็ต้องมารอดูกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการตีศึกดวลกิลของเรานะครับผมที่จะเข้ารอบ8ทีมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปอาจจะจบเร็วไปสักนิดนึงนะครับผมนะไว้ต่อกันคลิปหลังๆต่อไปนะครับผมดูว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับโอเคก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคไว้เราเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม